หลังเรียนจบปวส จากหาดใหญ่ ท่านสอนงานพระศาสนาเป็นอาสาบริการ ธุระการในอาสมบ่มความ ดี หลังเรียนจบปริญญาพาใจสู่มีความรู้คู่คุณธรรมนำวิ ที ได้รับบุญแผนกเสียงงานไอที และบุญนี้เป็นพี่เลี้ยงดอกไม้ บาน ปี40ไปยุโรปณเบนเยียมบุกเบิกเตรียมเผยแผ่ธรรมนำแก่นา สอนเรียนภาษาเมืองฝรั่งเศสให้เชี่ยวชาญ ประสานงานพุทธศาสตร์เผยแผ่ ไป